ไม่อยากพูดนั่งอยู่เห็นผ้าอย่างนี้รู้เลยว่าย้อนไปยี่สิบชาติ แบบนี้ นะ จะบอกให้ เห็นใครก็รู้หมดเลยวูบไปแป๊บเดียวเสี้ยววินาทีนี่เป็นสิบชาติยี่สิบชาติ จะไม่พูด ตอนนั้น มา พูดเราก็ทำอะไรไม่ได้รู้หมดแหละ ไม่ใช่รู้หรอกเห็น เห็นจริงๆนี่แหละ เหมือนนั่งดูหนังเนี่ย ฮะ เห็นสิ่งที่คนไม่เห็นเนี่ยเอา หลวงตาเข้าไปห้องนอนตัวเองเนี่ย จนไม่ได้นอนเตียงมันนอนเต็มอยู่บนเตียงกูต้องนอนข้างล่างอ่ะ ฮะ จะบอกให้ นอนอยู่ในห้องก็เต็มอยู่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะวันนั้นอาจารย์พากูกลับมา นั่งรถสี่ประตูมากูนั่งข้างหลังคนเดียวแล้วอาจารย์ก็กับคนขับ อาจารย์คนขับหิวก๋วยเตี๋ยว กับอาจารย์ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวจอดอยู่ข้างทางมึงเชื่อไหม คนมาลุมรถกูอะ แต่ไม่ใช่คนนะแต่เป็นคนนี่แหละมาลุมเต็มเลย สิ่งที่คนไม่เคยเห็นเนี่ย ฮะ ฮะ กูไม่อยากขี้โม้ กูไปที่ไหนเนี่ยเป็นขบวนเลยแหละเทวดาตามเนี่ย กูเห็นหมดแหละ รู้ เดินบนภูเขาเนี่ยต้นไม้เอ็นไปกับกูหมดแหละมันเยอะ จะบอกให้ มันจะบ้าตายมันเห็นไป ฮะ ไม่มีบังเอิญในโลกหรอก อย่าเห็นละดีที่สุด ฮะ
เห็นนานไหมครับหลวงตา
โอ้ยเห็นอยู่หลายเดือน เดือนสองเดือนนี่กูจะบ้าแล้ว ฮะ จำไว้ยิ่งไปรู้ความคิดคนอื่นเนี่ยนะ มึงก็ยิ่งน่ากลัว เพราะอะไรกลัวคนรู้ความคิดตัวเองอ่ะขนาดตัวเองยังรู้ แล้วคนอื่นครูบาอาจารย์จะไม่รู้มันถึงกลัวกูไง ทำไมพวกอีเจิ้นกลัวกูล่ะ กูว่าทุยกลัวกูล่ะ กูว่าทุยขนาดกุฏิกูยังไม่กล้าเดินใกล้เลยเมื่อก่อนเดินอ้อมไปนู่น ถ้ากูพูดขึ้นมานิดนิดหน่อยฉี่ราดเลยพวกนี้เมื่อก่อน เห็นกูเนี่ยเดินเข่าอ่อนเดินไม่ได้กูว่าทุยเนี่ย ทุกวันนี้หายกลัวยังไม่รู้ อีเจิ้นพวกนี้ กูก็พยายามจะทำแบบ ไม่ให้มันกลัวบ้าๆบอๆไปอย่างเงี้ย อย่าไม่อยากให้มันกลัวกูไง กูก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แค่กูมองอย่างเงี้ยมันก็พอแรงแล้ว ถามดูได้นะ เนี่ยเขาถึงกลัวครูบาอาจารย์ไง เพราะไปรู้สิ่งพวกนี้มันก็กลัวครูบาอาจารย์รู้เหมือนกันมึงจะนั่งอยู่จุดไหน กูจะบอกให้ อย่าไปรู้เลยนะ รู้ความคิดตัวเองอะดีแล้วอย่าไปรู้ความคิดคนอื่นด้วยกูจะบอกให้ เดี๋ยวมันอยู่ยาก ฮะ แถวนี้มันเถื่อน ฮะ จริง กูบาทุยนอนอยู่กุดอากูอะ ฮะกุดอากูเนี่ยหลังนั้นอะ จำได้ไหม กูอยู่เนี่ย ครูบาทุยเกือบตายอ่ะพอคิดขึ้นมา อีเจ้าเนี่ยอยู่ สิบสองวันไม่ลงมาเพราะความคิดมันไม่ดี กลัว จะบอกให้ เพราะพวกนี้มันก็รู้ไง พอรู้แล้วพอมึงรู้แค่ความคิดผู้อาจารย์จะรู้ไหมล่ะไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านจะไม่รู้ ขนาดมึงยังรู้เลย ฮะ มึงจะมีที่อยู่ไหมล่ะที่เขาเริ่มระแวงเลยไอ้สิงรู้ไหมวะ <laughs> จริงจริง จริงจริงนะ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะไอ้รู้ความคิดคนอื่นเนี่ย ก็จะกลัวคนอื่นรู้ความคิดตัวเองเหมือนกัน ฮะ